สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายครับ เราอยู่กันที่สนาม BG Stadium ครับเป็นการพบกันระหว่างทีม BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับลำปาง FC ครับโดยมีคุณก้านรงค์มาโชคและผมธนทรเรืองศิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เริ่มการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดในชุดสีน้ำเงินครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาในครึ่งแรกนะครับ ตั้งท่าเหมือนขอยิงครับ พิธีวัฒน์ยิงจริงๆด้วยครับทุบเอาไว้ได้ไม่มีตัวซ้ำครับเคลียร์ออกมา
ทักทายระยะไกลครับพิธิวัฒน์ยิงบอลสายเห็นเลยครับแต่ยังไม่ผ่านมือจิรันพงษ์ที่บินมาปัดได้นะครับ
โอ้โห ณัฐยศครับทุ่มมาที่มอสกิโต้แล้วหลอกสวยครับณัฐยศได้เปิดลูกนี้เอ้าบอลหลุดไปหมดแล้ววีรยุทธ์กดโอ้โหบอลฉลับออกหลังไปครับ อดิศักดิ์แหวนหล่อออกมาที่วีรยุทธ์ เข้ามาข้างในเอ้าจับยาวไปหน่อยครับปานสิริเสร็จเลยครับธีรศิลป์นากอกไปแล้วยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ผิดพลาดกันเองของลำปางครับสุดท้ายโดนธีรศิลป์แดงดาลงโทษเลยครับ 1-0 ของ BG ครับ
ก็เป็นจังหวะผิดพลาดของแนวรับนะครับปานสิริจับบอลยาวไปหน่อยโดนทางสันติภาพฉกมาได้แล้วมีพื้นที่มีเวลาครับสุดท้ายยิงลอดขาแล้วเข้าเสาไกลไปอย่างยอดเยี่ยมครับธีรศิลป์แดงดายิงต่อเนื่อง2เกมครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งยิงได้ไป
นี่ครับจี้ใส่บรินเนอร์เห็นช่องนิดเดียวแล้วกดเรียดเลยครับโอ้โห ไม่ต้องแรงมากครับแต่ว่า ทิศทางเนี่ยมันได้ครับ พุ่งไปไม่ทันด้วยครับจิรันพงศ์ เล่นมาที่อิกซานครับหลบมา2คนอิกซานเข้าเขตโทษสับขาหลอกแล้วยิงลูกนี้เสาแรกยังล้มตัวได้ครับจิรันพงศ์ สารัตจับบอลได้ก็ มาพร้อมกับเสียงนกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับ ครึ่งแรกได้เตะมุมค่อนข้างเยอะครับแต่ยังเปิดไม่เข้าเป้า เดี๋ยวมาดูครับครั้งนี้จะเป็นยังไง ตูนเยสอิลฟานคาซิโอมาหมดครับเปิดมาแล้วได้มงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มุดลงไปมงได้ครับคาซิโอใช้ครับแล้วเป็น2-0เลยครับ BG ปทุม
เบิกสกอร์ทิ้งห่างเป็น2-0ได้สำเร็จนะครับคาซิโอชัย ก็เป็นลูกตั้งเตะหลังจากที่ครึ่งแรกโอกาสจากลูกตั้งเตะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ครึ่งหลังตั้งเตะแรกของเกมเท้าซ้ายเหวี่ยงเข้ามาแล้ว ก้มศีรษะลงบงครับแม้ว่าจะสกัดแล้วแต่ก็ไม่สามารถเคลียร์ออกจากเส้นประตูได้2-0ครับ
โอ้โห ลูกนี้ ไม่ได้หม่งกันง่ายๆครับ ดูครับบอลมาระดับเอวแล้วครับ พุ่งลงไปหม่งครับแล้ว ทั้งพลังแล้วก็ทิศทางมันได้ครับ ออกมาทางขวาสันติภาพเติมสูงแล้วครับข้างในมีสารัตสันติภาพโดนประกบอยู่จะพามาเองสุดเส้นหลังหยอดมาลูกนี้ได้โถมโผล่แล้วเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับอิกซานฟานดี้ ก็เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วครับลูกโหม่งครับ ลองชมสันติภาพกระชากหาช่องเปิดมาแล้วโถมเข้าใส่เลยครับ โอ้วุฒิชัยมารมนี่ตัวเล็กกว่าอยู่แล้วครับ ขึ้นมานี่ เบียดไม่ไหวครับ
เปิดมาได้เข้าจุดนัดพบพอดีพอดีครับแล้วก็ยืนโล่งอยู่นานครับเทคตัวสูงกว่าเยอะแล้วก็ระยะไปถึง6หลาแบบนี้ก็ ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ลำปางโยกออกมาทางขวา เปิดเข้าในไปครับมอสกิโตมาที่กฤษณะ ดีต่อมาณัฐยศมีเพื่อนวิ่งอ้อมแต่ว่าณัฐยศเลือกเปิดเองโดยโหม่งสกัดไว้หน้ากรอบเขตโทษแบรนดอนแต่งเข้าขวาแล้วกดเลียดลูกนี้เข้าซองกิติพงศ์ครับ โอ้บอลพุ่งดีจริงๆครับแต่ว่าตรงตัว หยอดลูกนี้ไม่ผ่านตุนเยสครับ ธีรศิลป์จะพลิกเล่นอาครับพลิกมาได้2-1จี้เข้าใส่ไหลให้อิกซานตัวต่อตัวดวลกับวินเนอร์เลือกปั่นเลยครับแล้วชนคานออกไปครับโอ้โหไม่ได้ลูกที่4เตะมุมของบีจีครับพิธิวัฒน์เปิดมาแล้วได้มงแล้วลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ4-0ครับ โอ้อิกซานฟานดี้ครับลูกมงนี้ต้องไว้ใจเขาเลยครับ
ลำปางในช่วงครึ่งแรกเสียแค่ประตูเดียวแต่ครึ่งหลังเริ่มมาแค่10นาทีเสียไป3ประตูครับและเป็นลูกตั้งเตะครั้งที่2ครับครึ่งแรกไม่ค่อยประสบความสำเร็จคราวนี้พิธิวัฒน์นะครับเปิดมาที่บริเวณกรอบ6หลาแล้วโหม่งย้อนกลับหลังอย่างยอดเยี่ยมครับไม่มีใครเฝ้าเสา2อยู่ทำให้ลูกโหม่งของอิกซานฟานดี้เสียบก้นตะข่ายเข้าไป
ก็เป็นอาวุธทีเด็ดของบีจีอยู่แล้วครับลูกตั้งเตะครับไม่ว่าจะฟรีคิกหรือว่าเตะมุมครับ บอลบุกของบีจีครับเออร์เนสโตไหลมาธีรศิลป์จับบอลได้ต้องพลิกมาเอาไปขโมยมาตรงนั้นแล้ว ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห5-0เข้าไปแล้วครับธีรศิลป์แดงดาบวกลูกที่2ของตัวเองครับ
ครับต้องบอกว่า ธีรศิลป์แดงดาโอกาสยิงใช้ไม่เปลืองครับโอกาสครั้งที่2ของเขานี่แหละครับและเป็นประตูที่2ไปเลยของเขาในเกมนี้ครับต้องบอกว่าขยันครับตามมาเก็บจากบินเนอร์แล้วแต่งเข้าเขตโทษยิงลอดตัวของจิรันพงษ์ธรรมศรีหาเข้าไปนะครับสุดท้าย5-0นาที60ครับ
กฤษณะได้เปิดมาเสาสองลูกนี้เอาพักอกได้วีรยุทธ์แล้ว จังหวะจะยิง มีขวางไว้ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โห
คือจังหวะบอลลอยมานะครับตัวเขาได้มีโอกาสจะง้างเท้าแล้วโดนแซะจากด้านหลังก่อนนี่แหละครับเป็นเจสซี่เคอร์แรนที่กีดขวางการยิงประตูของวีรยุทธ์ครับทำให้ผู้ตัดสินนาทีภูสุวรรณนั้นก็เป่าไปที่จุดโทษนะครับ
คูตินโญ่ซอยมาแล้วเอามีขยับหลอกด้วยแล้วกดลูกนี้โอ้โหมุมสูงเรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกครับ1-5ครับลำปาง
หลอกจังหวะแรกก่อนยิงเสียบใต้คานครับไปถูกทางครับแต่บินไปปัดไม่ถึงกิติพงษ์ภูแถวเชือกสุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาเสียประตูนะครับแต่ก็ยังคงนำอยู่ที่5-1ครับ
โอ้โหยังเคาะกันไปเรื่อยๆครับบีจี เข้าในมาปฐมพลพลิกได้หน้าเขตโทษมองหาธีรศิลป์จับบอลแรกได้อยู่ครับปล่อยให้เพื่อนกดเลยลูกนี้โอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ ลูกยิงของกนกพล ชาวิน จ่ายเสียครับชาวินอยู่ที่สารัต ออกบอลเร็วจะสวนกลับโอ้โหเร็วกว่าครับปฐมพลเลือกมาที่ธีรศิลป์ หน้าเขตโทษ จะยิงหรือจะคืนกลับมาปฐมพลแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ6-1ครับโอ้โหใจกว้างเป็นแม่นางแบบธีรศิลป์แดงดา
ก็เริ่มมาจากเขาแล้วครับที่จับบอลจังหวะแรกแล้วปล่อยไปที่พื้นที่ว่างให้ปฐมพลมีเวลามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะครับยิงเสียบเสาไกลแบบนี้จีรันพงศ์ก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วครับหมดสิทธิ์เซฟด้วยประการทั้งปวงครับ
รอเพื่อนก่อนครับสารัต ข้างหน้ามีธีรศิลป์แต่ว่ายัดมาธีรศิลป์ไขว้ต่อปฐมพลแล้วแปลูกนี้ปัดได้แต่ปัดไม่ออกครับ7-1ปฐมพลเจริญรัตนพิลม
ก็เริ่มมาจากสารัตนะครับไขว้มาให้กับทางธีรศิลป์และสุดท้ายยิงแปรเล่นทางเสาไกลแล้วครับจิรันพงศ์บินไปตามปัดไม่ทันไม่ต้องจับครับแค่เลือกเล่นทางแล้วก็บอลเสียบเสาอย่างสวยงามเลย
สวยทั้งคนจ่ายครับธีรศิลป์ไขว้มาให้แล้วก็สวยทั้งคนยิงครับแปรแบบเฉือนๆครับ คาซิโอเกี่ยวไม่ได้เอาครับกฤษณะใช้ความเร็วโฉบมาได้ได้ลุ้นลูกสองครับลำปางกฤษณะสับขาหลอกแล้วกดลูกนี้รับกระชอกด้วยแต่ไม่มีตัวซ้ำครับ
ประตูมือ4วันนี้นะ
ครับและผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณครับเป่าจบเกมการแข่งขันไปครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดเอาชนะลำปาง FC ไป7-1นะครับ